สวัสดีจ้ะมื้อนี้พากินข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวแล้วจ้ะเนี่ย ส่วนนี้ก็สิเป็นผักเลยจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆอร่อยด้วยกัน ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็นึกอยากกิน เอ่อขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะจ้า เขาก็ มาเตรียมของเลยเด้อจ้ะวัตถุดิบของเรามีอะไรมั่ง ก็มีมะเขือเทศ ที่ใส่ตับไก่ไปน้ำด้วยจ้า แล้วก็ถั่วเน่า ย่างไฟ ก็มี หมูสับ มีตีนไก่จ้ะ แล้วก็มีดอกงิ้ว แล้วก็พริกสำหรับ เฮ็ดน้ำเงี้ยว พริกสำหรับเฮ็ดน้ำเงี้ยวด้วยจ้าเขาเอา เอ่อ บดกะ รากผักชี ลูกผักชียี่หร่าเนี่ยเขาเอาไปขั่วไฟมันหอมๆนะจ้า แล้วเขาก็เอามาบดเลยบ่ได้ตำดอก มีเวลาตำ แล้วก็ ถั่วเน่าของเขานี่ด้วยจ้ะก็ต้องเอาไปย่างไฟด้วยจ้า ให้มันหอมๆกรอบๆส่วนนี้ก็ ก็มีหัวหอมเนาะแล้วก็กะปิที่เขาเพิ่มเติมเข้าไปจ้ะ แล้วก็มียี่หร่าลูกผักชี ถั่วเน่าจ้ะกับประมาณนี้เลยจ้ะ ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือเลือด เลือดเท่านั้นเอง โอเคเด้อจ้ะบอกอยู่อย่างหนึ่งเด้อจ้ะเราจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกเพราะว่าเขาสิเอาความสมจากเขือเทศเราก็จะใส่เยอะๆเลย ส่วนพริกเขาก็สิใส่พริกลูกโดดลงไปจ้ะ ส่วนพริกทอดนะผู้ใดมักก็ทอดพริก กินแกมก็ได้ ส่วนผักตามอัธยาศัยไมตรีชอบผักแบบใดก็กินมันแบบนั้นบ่มักก็บ่ต้องกิน กินมันแบบเพียวๆก็ ไม่ผิด น้ำเดือดแล้วจ้า มาต้มเส้นข้าวปุ้นแล้วจ้ะ ห่อหนึ่งเลย คิดว่าได้แล้วล่ะจ้ะแล้วก็สิไป ไปจับมันจ้ะ ตอนนี้สิต้มตีนไก่แล้วจ้ะเกลือลง ตีนไก่จ้ะ ต้มน้ำมันทิ้งได้จ้ะ ใบมะกรูด อบแห้งจ้ะ ต้มดับคาวจ้ะประมาณจักยี่สิบนาทีเฮาก็สิ เอ่อ ไปนอกน้ำเย็น เททิ้งแล้วเฮาก็จังสิมา ลวกเอ่อตับไก่อีกจ้ะ โอเคจ้าขั้นตอนนี้คิดว่า เปื่อยได้ที่เลยจ้ะเพราะว่ากระดูกมันโผล่โผล่เพลแล้วเราก็จะตักนอกน้ำเย็นเลยจ้ะ ตับนะจ้ะลงไปเลย ลวกเหมือนกัน ไปลวกแล้วต้มจนว่ามันสุกกันแหละ โอเคนะจ้าตับก็เป็นอันว่าใส่ได้ มันก็จะเป็นนอกน้ำเย็นเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะ ความข้าวมันก็อยู่ในนี่แหละเขาก็เอามาลวก นี่จ้ะเดี๋ยวเขาก็จะไปนอกน้ำเย็น หลังจากนอกน้ำเย็นตีนไก่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะเราก็จะเทใส่ลงไปถึงสิมีใบมะกรูดนิดหน่อยก็บ่มีปัญหา ตอนนี้เราก็จะใส่ ดอกงิ้วลงไป ขั้นตอนบ่ได้อยู่หม้องนี้ดอกจ้ะ ขั้นตอนมันสิอยู่หม้องที่ ต้องผัดพริกจ้ะ คิดว่าประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยว สิผัดพริกแล้วบัดนี้ ตอนนี้มาผัดพริกน้ำเงี้ยวกันได้เลยเด้อจ้ะ กระทะก็ว่าท่านหวนดีดอก ค่อยๆหวนไปเรื่อยๆ พริกผัดที่ขัวหอมแล้วเด้อจ้ะก็จะเอาหมูลง หมูเยอะเกินไปบอกว่า ได้หมดแล้ว โอ้ กิน กินจักว่ากินเท่าน้อยจักว่ากินกะปิ เครื่องเทศลงจ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปน้ำเด้อจ้าอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว อ่ะกระโดดนี้อีก อายอมึง กระโดดขวดจะพัดมันหอมเลยจ้ะ โอ้ย เปิด นั่นอันนี้ก่อน จะบ่ไหวดอก โอเคจ้ะเราคั่วจนว่าหอมดีแล้วจ้ะ นะเราก็จะเอา เอียน อ่ะ กำลังเดือดเดือดพล่านเลยจ้ะ ใส่เข้าไปเลย คุณเขาก็ไหวเราก็กินอันนี้ โอ้ย แห้งพวก จ้ะโอ้ย เข้าใจคือว่าเผ็ดเกินไป ตอนนี้จะเอาตับลงไปจ้ะ ตับที่ว่าเขาลวกเอาไว้น่ะ เพิ่มมะเขือเทศลงไปอีกด้วยจ้ะ ใส่เข้าไป ปรุงรส เกลือจ้ะ เป็นรสดีจ้ะ ที่ใส่น้ำตาล เอ่อ ตาลช้อนหนึ่งจ้ะ เพราะให้มันมี รสกลมกล่อม สักหน่อย บอกได้เลยนะจ้าทุกอย่างก็ได้ที่ หอมลงไปเลยนะจ้ะ ส่วนผักชีนะไปหาเอาข้างหน้าเอา นี่จ้ะ น้ำยาน้ำเงี้ยวของเรา นี่ก็เป็นข้าวปุ้นจ้ะ ที่จับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ สิมีประมาณนี้ละจ้ะ เอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีจ้ะคลิปนี้สงสัยสิยาวอีกอ่ะ โอเคจ้า สวัสดีจ้ะ